สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับก็เป็นศึก Friday Night 1คู่ที่จะเล่นกันก็เป็นเกมระหว่างเซาแธมป์ตันกับแอสตันวิลล่านะครับโปรแกรมนัดที่ 11 ของฤดูกาลนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 คิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3ตรงนะครับฟอร์มหลังของทั้ง 2 ทีมก็เป็นช่วงที่ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับเซาแธมป์ตันเกมล่าสุดก็ผลงานดีหน่อยบุกไปชนะวัตฟอร์ด 1-0 ส่วนทีมเยือนวิลล่า 5 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปถึง4 เกมหลังแพ้รวดนัดล่าสุดก็เล่นในบ้านแพ้ให้กับทางด้านเวสต์แฮมไป1-4 ผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่ครับสิงห์พยองในซีซั่นนี้ปีที่แล้วฟอร์มดีมากแต่ปีนี้ออกสตาร์ทไม่ดีครับการขายแจ็คกรีลิชออกไปตัวเดียวได้เงินมา100ล้านปอนด์แต่ว่าเสียขุมกำลังสำคัญเกมรุกก็ต้องบอกว่าเสียหายค่อนข้างเยอะแล้วปีนี้ผลงานไม่ดีก่อนแข่งอันดับติดกันนะครับนักบุญเซาแธมป์ตันอันดับที่ 14 มีอยู่ 11 แต้มส่วนแอสตันวิลล่ามีอยู่ 10 แต้มก็รั้งอันดับที่ 15 อยู่เหนือโซนตกชั้นไม่เยอะในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ก็ต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงทั้ง 2 ทีมเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมดูแล้วนักบุญเซาแธมป์ตันก็ดูดีกว่านะครับจะขาดเพียงแค่แจ็คสตีเฟนเพียงแค่ตัวเดียวมองมาที่ทีมเยือนดีสมิธปวดหัวแน่ครับจะขาดแดนนี่อิงจะขาดคอนซาดักลัสลุยเบอร์ทานตาเล่แล้วก็เทรเซเก้นับแล้ว 5 ตัวที่จะไม่มีชื่อในเกมนี้แต่การมาเยือนนักบุญก็ต้องบอกว่าวิลล่าเองก็น่าจะ ใส่เต็มที่แน่นอนต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะขยับจากโซนอันตรายทั้งนักบุญแล้วก็แอสตันวิลล่าส่วน line up ที่คาดว่าจะลงสนามคร่าวๆของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าถิ่นเซาแธมป์ตันก็มีแมคคาที่เป็นประตูแนวรับก็นำทัพมาโดยบานาเล็กซาริซู วอลเกอร์ปีเตอร์แล้วก็ลิฟลาเมนโตนะครับตรงกลางมีพระเอกอย่างเจมส์วอร์ดพาวนำทัพมาเล่นร่วมกับโรเมอูนาธานเลดมอนแล้วก็เอยูนูซี่ข้างหน้าเป็นอาร์มสตรองกับทางด้านเชอดัมนะครับทีมเยือนก็ต้องบอกว่าน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดที่เหลืออยู่นะครับประตูเป็นมาร์ติเนสแนวรับไม่มีคอนซ่าก็มีคอสนีเฮลนำทัพมานะครับมีแมตต์ทาเก็ตแล้วก็ทางด้านแมสติแคทตรงกลางนาคัมบ้าแม็กกินแรมซี่นะครับคาดว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนตัวสอดแทรกก็มีเอลกาซี่ แนวรุกเนี่ยดูแล้วตรงนี้เนี่ยโอเลวัตกินน่าจะได้ยืนค้ำเป็นหน้าเป้าแน่นอนนะครับวันนี้ไม่มีแดนนี่อิงก็จะมีเลออนไบลี่เล่นริมเส้นร่วมกับทางด้านบูเอนเดียก็จัดทัพดีที่สุดก็ได้ประมาณนี้ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่คาดว่าจะลงแทนทางด้านคอนซ่าก็เป็นทรอนมิงนะครับที่จะมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเล่นร่วมกับทางด้านคอสนีเฮล สองทีมนี้เจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเล่นกันที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันเป็นแอสตันวิลล่าที่บุกมาชนะได้1-0แต่ดู head to head 5 เกมหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เจอกันเซาท์แฮมป์ตันผลงานค่อนข้างดีนะครับ5เกมหลังสุดเซาเก็บชัยชนะเหนือวิลล่าได้ไปถึง4เกมมาวันนี้ด้วยสภาพความพร้อมนะผมชอบไปที่เจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันนักเตะเจ็บแค่ตัวเดียวกลุ่มของเราอื่นๆก็พร้อมที่จะลุยผิดกับทางด้านแอสตันวิลล่าผลงานช่วงหลังไม่ดีแพ้รวดมา4เกมหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็รวมไปถึงประสบปัญหาการบาดเจ็บนักเตะตัวหลักเล่นงานช่วงนี้นักบอลเล่นในบ้านน่าจะอาศัยความได้เปรียบแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มช่วงหลัง หลังจากที่ชนะวัตฟอร์ดมาได้ก็จะทำให้นักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชคึกคักครับวันนี้เล่นดีๆ เล่นกันค่อนข้างจะรัดกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะเผด็จศึกทางด้านแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับวิลล่าวันนี้ถ้ามาแล้วรัดมาเล่นแบบ รับไม่แน่นหรือจะไปโต้หรือเปิดหน้าแรกสู้กับทางด้านเซาแธมป์ตันผมเชื่อว่าโอกาสที่วิลล่าจะพลาดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับวันนี้เอกม้าขาวชอบไปที่เซาแธมป์ตันอย่างแย่คือเสมอนะครับถ้าเลือกมุมชนะซื้อใจเกมในบ้านของนักบุญเซาแธมป์ตันวันนี้น่าจะมีโอกาสเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้นะครับเอกม้าขาวครับชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนักบุญเซาแธมป์ตันน่าจะเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ในท้ายที่สุดนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ